อยากรู้ว่าเธอนั้นเป็นเช่นไร
ว่ะ
ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจเท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหมสบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป ในคืนที่ฝนโปรยลงมา อากาศชื้นนะคืนนี้ระวังหนาวนะแบบนี้ก่อนเข้านอนเป่าผมให้ดีฉันกลัวเธอจะไม่สบายที่โทรมาหาเธอก็เปิดแบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คิดอะไรแค่กลัวเธอไม่สบายเท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหมสบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป ข้างๆเธอนั้นมีเขาใช่ไหมและคนคนนั้นดูแลเธอดีหรือเปล่าเธอยิ้มฉันก็ดีใจ แค่ตรงนี้ฉัน
ไม่ได้ อันนี้เป็นเวอร์ชันปกติแล้วครับผมเร่ง
ฝนโปรยลงมานะ นะ
โอเคโอเค